เอาละครับ วันนี้เราอยู่กับ <laughs> ไอ้ยี่นี่เป็นใครเนี่ยมึงออกไปดิกูจะเปิดคลิป เอาละครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผม วันนี้เราจะมาปีนเขานะครับ เราจะพาทุกคนไปปีนเขาสยองขวัญ เริ่มจากเราจะไปเอาเอาชุดปะ
ไม่ได้อะ
อ่าเราเราเราแนะนำตัวกันก่อนดิอ่าเริ่มเริ่มจากคนนี้ไอไอหนามกุ้งยิงเนี่ย อ่า
ชื่อเฟียสครับ
อ่าสวัสดีครับน้องน้องคนนี้ชื่ออะไรหรอครับ
เนี่ย
ชื่อชื่อคุยคุยครับ
ไปก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ย เราต้องกินข้าวให้มันแบบมีแรงปะ
ตรงตู้นี้ตู้นี้
ไหนหยิบได้เหรอ
เนี่ยเออหยิบได้เนี่ยมันจะเป็นแท่งเนี่ย
ทำไมกูไม่เห็นหยิบได้เลยวันอย่าไปปีนตู้ โอ้ย วันนี้ขั้นแหลนจะมาพาทุกคนไปเที่ยวภูกระดึงนะครับ ทุกคน และข้างๆผมก็คือพี่จ้องพี่จ้อง และข้างหน้าผมก็จูดี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่พี่จ่องนะครับ
Let's go อะไรเนี่ย อันนี้ด้านขวาป้ายบอกว่าอะไร
ลองกับดักในป่า
ฮะ
ไม่รู้อะ
อ่า มีกับดักแล้วก็คนห้ามห้ามกระโดดน้ำปะทำไมกระโดดน้ำแล้วเป็นไรอ่ะ
เออห้ามโดดน้ำ
อ้าวันนี้พี่จอง กินข้าวหรือยัง
ผมผมกินลูกชิ้นไปตรงตรงหนึ่งไม้เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไร
อะไรเฮีย
แล้วมึงเดินไปไหน
<laughs> เนี่ยคือถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยกูแวะตัดต้นไผ่ละ เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลังเฮ้ยมันตามมาวิ่ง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 
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
<laughs> กูพูดเล่นกูพูดเล่นไม่มีหรอก
อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนอะไรสักอย่างลูกอมเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็รู้สึกเหมือนกับเดินมาจะถึงต้นไม้สีแดงนะครับต้นซากุระเดี๋ยวเราจะเดินหน้าต่อไปแล้วเหมือนกับว่าข้างหน้าเรานะครับเป็นหมอกควันเอาแล้วพี่จอง
อุ้ยมีหมอกด้วยเมื่อกี้เออเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่เดินเดินมามันไม่มีหมอก
พี่จอง <laughs> น้ำทาง <laughs> พี่จองผมกลัวผมผมเย่แล้วตอนนี้เหรอ
นี่ไงถึงแคมป์หนึ่งแล้วนี่ checkpoint ข้างหน้านี่
อ้าว แค่นี้เหรอ
เออมันมีต่ออีกมันต่อไปมันจะเป็นพวกบันไดแล้วก็ปีนเขาอะเมื่อกี้ที่กูไปมา
โอ้ยพี่จองกินลูกชิ้นไหม
ไม่กิน
ยำยำ
พี่พี่พี่จ๋องมุมหมามจ๋อง
<laughs> ผมผมคันแลนไม่ใช่พี่จองโอ้ยเสียงแมลงดังมาก
ตั้มมาคือปีนเขา
อุ้ยขนลุกเลยขนลุก
เฮ้ยอ้วนระวังตกหลุม
เริ่ม
อะไรอะไร
ตกหลุมรักรอบที่ลอยมองทำไงคนชายมาเธอไม่รู้เป็นอะไรโอ้ยระวังนะโอ้ย
กูต้องมีคนตกแน่เลย
<laughs>
<chuckles>
เออไปบังไปบังไปบังเดี๋ยวตกตกก็เริ่มใหม่ยาวเลยโอ้ระวังนะ
ระวังนะ
โอ้ช้าแล้วพี่จอง
ตาม ตามมาตามมา
โหตอนนี้เรายังต้องใช้ความช่ำชองนิดหน่อย โหทางทางไปภูกระดึงมันน่ากลัวจังวะ
อุ๊ย เลือดลด ค่อยๆลงนะตรงนี้เลือดลด
เหรอ
เออกูกินก่อน
ค่อยๆลง มันค่อยๆลงยังไงอ่ะอ๋อ ไม่แต่อ้วนโดดมาเลยนะไม่ต้องเสียดายเลือดหรอก เออ
มันนี่ไงอาหารอาหารเพิ่มนิดเดียวเองคำหนึ่งอ่ะ
เหรอแล้วแท่งนึงมันกินได้เท่าไหร่
กินได้สามโลก
อุ้ย
กินได้สามรอบตามลูกชิ้นที่มันอยู่ในมืออะ
เหรอ
พี่พี่รอรับพี่จูดี้หน่อยนะครับพี่แขลง
จูดี้ จูดี้จูดี้รีบมา
<chuckles> จูดี้ เออระวังตกนะครับพี่พี่แขลงพี่จูดี้
เอาเอาหน้าถูไว้เอาหน้าถูไว้ ดีนะวันนี้ทารองพื้นมาหนา
<laughs>
<laughs>
อุ้ยพี่จูดี้หายโอ้เจอแล้ว
พี่จูดี คือถ้าผมพันหลังไปแล้วไม่เจอพี่จูดีเนี่ย พี่พี่จูดีน่าจะอยู่ข้างล่าง
<chuckles> อืม อู้อู้นั่นนั่นคือแคมป์
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เราเราเจอแคมป์หนึ่ง
ไม่แคมป์ที่เราเกิดนั่นไงนั่นไงตรงนั้นอะ
ใช่ โอ้โหทาง เฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นเห็นธงข้างหน้าป่ะอันนั้นน่าจะเป็นเหมือน จุดหมายของเราที่เราต้องไปถึงนะ
อู้
แต่ว่าไป
ใช่ใช่ปั๊มมา
ใกล้ศาสตร์
มามาครับตาม
ยังหาไม่เจออีกเหรอจูดีมาเร็วหาไม่หาไม่เจอหรอก
ตามพี่จองมา ระวังตกนะครับพี่แขลงพี่จูดี กูมาถูกทางไหมนี่
ถูกถูกตามเสาสีแดง
อ๋อ ถู ถูหน้าหน้าถูกำแพงไว้นะระวังตกนะ
โห
<chuckles>
ไอ้ที่ที่กำแพงมันเป็นแบบมีรอยทางเดินเนี่ยเขาไม่ได้ทำนะเขาเอาหน้าถูกันจนมันเป็นรอยเนี่ยแหละ
โอ้โหโบททางโอ้โหโบททาง
มาเร็ว อุ้ย
โอ้โห อู้พี่พี่แขลง
ไม่เป็นไร
<chuckles>
ถึงถึงเราตก
พี่พี่ไม่ ไม่ฟังพี่จองเราไม่เป็นไรแต่พี่จูดี <chuckles>
<laughs> พี่จูดีพี่เล่นเกมเป็นไหมพี่จูดี
จูดีน่าจะต้องระวัง
<laughs>
<coughs> โอ้พี่พี่จองพี่จองไอพี่จองควันลมแรงมาก
อู้อู้หนาว อู้
พี่จองจะตกพี่จองจะตก
อี อู้อู้อู้
พี่จองหน้าหน้ามองไม่เห็น
อู้ อู้ อู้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  จูดี
พี่พี่จองจะทำการเซลฟี่ไปด้วยเดินไปด้วยนะครับ <laughs>
จูดีมาเร็ว
ไม่เอาอย่าทำนะ อย่าอย่าเซลฟี่นะอย่ากดเซลฟี่นะ <chuckles> อย่ากดนะเพราะมันเดินไม่เหมือนปกติ
อุ๊ยอันนี้เหมือนกับว่าเราต้องใช้ไฟฉายนะ โอเคเตรียมไฟฉายให้พร้อมนะ
โอเค
โอเคเปิดไฟฉายด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรไม่รู้บอสบอส
เปิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
นำเลยนำเลย
จะตกอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปทางไหนอ่ะ
คือเขาวงกตเหรอ
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยตามตามตุดกันไว้ เฮ้ย ขวาทางขวา เฟียสเดินช้าๆหน่อยเดี๋ยวหลงกัน
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันตามมา
อะไร
ไม่มี
หลอกกูอีกละ
พี่จองไปก่อนนะ
พี่จองอย่างงี้มึงเดินไหวมาก
บอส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 อะไรวะ
รอดแล้วชิลมากเลย
มึงเห็นไหมไอ้ขาวๆข้างล่างอ่ะ
ไหนอ่ะ
มึงเห็นขาวๆข้างล่างไหม
ไหน
นั่นไงในบ้านอ่ะเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
บัวขาวกำลังต่อยมันอยู่เว้ยกระสอบทรายบัวขาว คืนนี้นอนพักก่อนดีกว่า เฮ้ยมึงทำอะไรกับกูอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าที่สาธารณะ อุ้ย น้องสาวครับตอนนี้เราอยู่ในห้องกันสองคนแล้วนะ อะไรเนี่ยแป๊บนึงนะมันบอกอะไรกูวะ
นี่ไงมึงอ่านดิ
ให้ฮิดิกุชกุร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 ชสุริย
ไปเหอะไร้สาระ
มันบอกว่าทางข้างหน้ามีปีศาจต้นกล้วยอยู่ ระวังไว้นะ
เฮ้ยเฮ้ยมาดิบดบดบด
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยอ่อนมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันอ่อนมากเลยเออสวัสดีครับ
ไฟมันเปิดไฟเปิดไฟ
วันนี้ขั้นแหลนอยู่กับผี
บดกูตายทีเดียว
ทีเดียวตายเลยเหรอ
อุ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ย
เออเอ้ยของตกหมดเลย ต้องรีบวิ่งไปต้องรีบวิ่งไป
โอเคโอเค
รีบวิ่งทัน
วัดวัดวิ่งมาวิ่งมาไม่ต้องไปสนใจมัน
วิ่งมาวิ่งมา วิ่งเลยวิ่งเลย
มันก็แค่ขู่เราเท่านั้นแหละทำอะไรเราไม่ได้หรอก ถึงถึงบ้านกระท่อมแล้ว
อุ้ยของของกูตกหมดเลยเอ้ย checkpoint checkpoint
ว่าว่ามาเหยียบตรงนี้มาเหยียบตรงนี้ ขึ้นไปเหยียบขึ้นไปเหยียบ
เออไป
ไอไอปีศาจร้าย
เฮ้ยของ กระเป๋ากูตกไอ้เหี้ยกระเป๋ากับหมวก
โอ้ยโอ้ยว้าวมีเสียงด้วยมีเสียงด้วยเหรอ
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
อ้วนกินลูกชิ้นแล้วเลือดอ้วนเหลือครึ่งนึงอ่ะ อย่าเลยอย่าหยุดนิ่งอ้วนมันตามอ้วนอยู่ เสียวเว้ยโอ้ย เฮ้ยกูอยู่คนเดียว
บอสมันจับตะแกกูด้วย
กูอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียว
บอสมันจับตะแก มันจับตะแกกู เหี้ย ช่างไอ้โบ๊ทมันช่างมันช่างมันแค่วิ่งนะอย่ามองข้างหลัง
ช่วยกูเรากูด้วย
วิ่ง
ขาขาขยับสีขา
แล้วทำไมโพสเนี่ย
มันตามกูไม่หยุดเลย
กูไปแล้วโชคดีเว้ย
ว้าไอ้เหี้ยมันโอ้โห มันดักตบกูไปให้กูไปไหนเลย
เขียวตามหลัง
มึงนี่นี่
เว้ยกูจะเจอปีศาจกองกอยอีกปะเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มึงลองขึ้นไปยืนข้างบนดูดิ โอเค
มาดิมาดิมาดิ
<laughs> เฮ้ยผีเก้าอี้ผีเก้าอี้ ผีเก้าอี้รู้จักปะ
เฟียสนั่งดีเฟียสเฟียสนั่งดีเฟียส
โอ้ยทำอีกแล้ว เฮ้ยเฟียสมึงมาเอาไอ้ข้างหลังเลยดิมันมีของดอกข้างหลัง
ตาเอ๋ ไหน
มันเป็นรูปปั้นอ่ะมาดูดิ มึงเอาก่อนเลย มาเถอะ มันไม่มีอะไรว่ะแค่รูปปั้นนี่ว่ะ
มันจะมีอะไรโผล่มาไหม
มึงเล่น first person อยู่ปะเนี่ย
เปิด เสียงมาจากทางซ้าย
โอเคแล้วเราจะไปทางขวา
เอ้ยแล้วอันไหน แล้วแล้วอันไหนคือทางหลักวะ อันนี้เหรออันนี้คืออะไร
<laughs> ไม่เราต้องไปทางนี้เราไปทางนี้ต่อ
ใช่เหรอ
เออ โอ้ยไฟฉายกูเสีย
โอ้โอเค
เฮ้ยอะไรตามหลังกูทุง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 
อุ้ยอุ้ย มันคือทุงทุงทุงเหรอ
ปวดขาว่ะโอ้โหโคตรชัน
โอ้
เฮ้ยเอาถึงแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
ยังยังยัง
ยัง มันเป็นป้ายที่พวกนั้นถือเนี่ยไอ้พวกแก๊งเด็กเนิร์ดอะ
ใช่เหรอไหนถือยังไงวะ
เอ๊ะไม่รู้ดิมันถือไงอะนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกระดาน ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง
โอ้ย
อะไรอะหน่วยค่าอะไรวะเนี่ย
เอ็ม ดี พี แอล ไม่รู้เหมือนกัน
My Dolphin L นี่คือน่าจะ
อุ้ยอะไรคือฐานทัพอุ้ยอะไรลงไปเหรอ
Legend ระยะทางที่เราจะต้องไปจากแคมป์แปดไปจนถึง
ไปไหนต่อ
zipline เฮ้ยมันจะมีให้โหนสลิงว่ะ อีกไม่ไกลเกินเอื้อมครับตอนนี้เราเดินทางมันจะถึงแคมป์แปดแล้ว มืดมากน่ากลัวว่ะ เสียงอะไรไม่รู้เต็มไปโอ้โหป่ากล้วยอีกแล้ว
ไม่เจอหรอก
มันแอบอยู่หลังต้นกล้วยเปล่าระวังนะ
อะไรนะ
อุ้ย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  zipline zipline
มึงน่าจะเล่นเล่นเล่นน่าจะเล่นไม่มันนานอ่ะกว่ามึงจะมาถึงกูอ่ะกูเล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะ
โหนสลิง วู้ฮู้
กดอะไรอ่ะ
กดโหนสลิง
เอ้าลงอันนี้ลงไปที่หนึ่งเหรอ
อ้าว
เอ้าลงลงไปฐานหนึ่งเสร็จแล้วนี่
อ้าวอันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่ก็หมดแล้วนี่
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมด
อ้าว
อ้าว
อ้าว โอ้โหแค่นี้
แค่เนี้ย
ใช่เหรอแค่นี้เหรอ
จริงเหรอ
อะไรอ่ะ
แล้วไอ้ที่นี่ที่ว่าพิชิตไปร้อยห้าสิบสามเขานี่คือมันเล่นวนกันเดิม
คือมึงมึงเดินวนไปเรื่อยร้อยห้าสิบครั้ง